สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเที่ยวโรงเรียน สารสาสน์วิเทศนะคะ บุรีรัมย์ โรงเรียนเอกชนใหญ่ที่สุดในเมืองบุรีรัมย์นะคะ ใหญ่จริงๆนะคะ ประมาณนี้ ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าอลังการแบบไหน ใครมีลูกเล็กเด็กน้อยที่จะเข้าเตรียมอนุบาลเชิญได้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าตัวนี้ทางเข้า ก็ประมาณนี้ ดูรอบๆนะคะ นี่ทางป้อมประตูยามเข้า อันนี้ทางเข้า เดี๋ยวจะพาไปดูทางออกนะคะ ใหญ่มากนะคะ อลังการงานสร้างนะคะ พื้นที่บริเวณกว้างมาก ก็อยู่แถวบ้านหนูอีกแหละ หนูไม่ได้ไปไกลไปไหนหรอกนะ หนูก็จะถ่ายรอบๆบ้านหนูนี่แหละ ก็ประมาณนี้ เนาะ ไม่กี่กิโลหรอก หนูก็ถ่าย สวยไหมคะ สวยเนาะ ดูตามนี้นะคะ ใหญ่มาก กว้างมาก แล้วก็สวยน่าเรียนมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยว เดินตามมาเลยค่ะ อันนี้ตึก นี่นะคะ ใครมีลูกนะคะ ใครมีหลาน ต้องการโรงเรียนคุณภาพดีๆนะคะ สารสาสน์วิเทศศึกษาบุรีรัมย์นะคะ ก็จะพาดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ สถานที่กว้างมาก สร้างแป๊บเดียวนะ ก็หนูผ่านทุกวันเนาะ ทำไมถึงรู้ ก็อยู่ใกล้บ้านอีกแหละ ไม่ได้โม้นะ <chuckles> อยู่ใกล้บ้านอีกแหละ <chuckles> ประมาณนี้ ประมาณนี้ ชวบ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  บรรยากาศดีดี เดี๋ยวนี้ต้องเอาหลานมาเลี้ยงแล้วเนี่ย <chuckles> จะเอาลูกของพี่สาวมาเลี้ยง อยากให้เข้าโรงเรียนเนี่ย อันนี้ประตูออกนะคะ ประตูออก ตรงนี้ยังใหม่อยู่เลยค่ะ เพิ่งปีที่แล้วนี่เอง เพิ่งเสร็จปีที่แล้ว ประมาณนี้ค่ะ จริงๆโดมสีหลังคาสีเขียวๆไม่น่าจะเอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะปิดตรงนั้นน่ะ สวยมาก เก็บบรรยากาศของโรงเรียนเอกชนนะคะ สารสาสน์วิเทศศึกษานะคะ เดินตามเลยค่ะ เดินตามเนาะ เดินตามบรรยากาศ ดูบรรยากาศสวยๆงามๆอันนี้แดดจ้านะ ตอนนี้กำลังแดดจ้าอ่อนๆ ดูตามบริเวณรอบๆเสียดายหลังคาสีเขียวอ่ะ ไม่น่ามาปิดบังตรงนี้เลยสวยมากเลยอ่ะจริงๆเป็นของศาสนาคริสต์นะคะ นะ เพราะว่ามีพระแม่มารีเนาะนี่ค่ะ เก็บดูบรรยากาศ ข้างๆรอบข้างก็จะเป็นท้องนา ตรงไปนั้นก็จะเป็นเข้าไปในเมืองตลาดแล้ว ก็บอกแค่นี้ โรงเรียนเอกชนนะคะ สารสาสน์วิเทศศึกษา2ภาษานะคะไปไม่ไหวอ่ะ ตรงโน้นก็คงจะมีสระว่ายน้ำเนาะ เดินไปไหวไหมเนี่ย ก็จะมีที่เล่นของเด็กนะคะ อีกหน่อยต้นไม้จะสูงแล้วก็คงจะร่มรื่น เนาะ มันยังใหม่อยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ตรงโดม เยอะแยะเลย ไม่น่ามาปิดบังเลย ก็มาถ่ายตรงที่ตึกเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะ ใหญ่มาก ตรงโน้นก็จะเป็นสนามกีฬาเนาะ เมื่อกี้ที่ถ่าย อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่งเนาะ ท่านใดยังมองหาโรงเรียนให้ลูกนะคะ ชาวเมืองบุรีรัมย์หรืออำเภอใกล้เคียงนะคะ เชิญได้เลยนะคะ มีคุณภาพ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นบาสนะคะ กีฬานะคะ สนามข้างๆตรงโน้นก็จะฟุตบอลนะคะ สวยงามอ่ะ บรรยากาศสุดยอด ท่านผู้ชม ดูนะ ว่าสุดยอดขนาดไหน นะ เนี่ยบรรยากาศอะ ดูนะคะ สุดยอด ดูที่นั่งเล่นสิ โอ้ยพระเจ้า ดูสิคะ ทำเหมือนสไตล์ของคนอินเดียมุสลิมบวกผสมผสานเนาะ ดูนะสวยงามมาก แล้วบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดไหมคะ บรรยากาศแถวบ้าน ก็ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมท่านผู้ชม คลิปนี้อาจจะถึง10 นาทีก็ได้นะเนี่ย เพราะยังไม่ล้อมรอบเลยอะชวบดูนะ อันนี้เป็นเนินสูงๆนะ ทำได้สวยมากเลย หญ้าญี่ปุ่นจ๋า เดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นเหมือนบ้านเรา <chuckles> แล้วจะมีหญ้าแปลกๆเข้ามาแซม ประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาสูงๆนะ เขาจะทำเป็นเนินลงมา อันนั้นก็จะสนามฟุตบอล อันนี้ค่ะ อันนี้ให้มุมมองที่ไกลๆนะคะ อันนี้หนูยืนอยู่บนโขดหิน ดูบรรยากาศนะคะ ใครมีลูกนะคะ ใครมีหลานเชิญได้เลยนะคะ สารสาสน์วิเทศศึกษาโรงเรียนเอกชนนะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ JingJai ไม่จิงโจ้ด้วยนะคะ ถูกใจกด love ๆ กดไลค์ให้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Thank you, my friend. Thank you, everyone. Thank you for support to me. Thank you so much. Bye. บ๊ายบายค่ะ